สวัสดีค่ะ ดิฉันตฤษณาค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนรู้ภาษาตุรกีค่ะ สำหรับโอกาสนี้ขอนำเสนอเกี่ยวกับสุภาษิตอีสานที่เรียกว่าผญานะคะโดย ท่านดร.ปรีชาพินทองนะคะซึ่งท่านถือว่าเป็นนักกวีที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งของชาวอีสานทั้งนี้นะคะได้รับเกียรติจากทายาทของท่านนะคะให้นำมาแปลเป็นภาษาตุรกีนะคะเพื่อนำเสนอออกอากาศทางสถานีวิทยุของประเทศตุรกี และถือโอกาสในการนำบางบทมาใช้เพื่อประกอบการเรียนการสอนภาษาตุรกี โดยให้เสียงภาษาอีสานโดยน้องหยก ขอเชิญรับชมค่ะ
ลมพัดต้องใบไผ่ให้เหลียวแล
คราวนี้นะคะมาดูความหมายในภาษาตุรกีนะคะ Rüzgar bambu yapraklarına dokunduğunda geriye bak นะคะความหมายในภาษาไทยนะคะก็คือให้มองย้อนกลับไปเมื่อเห็นลมพัดต้องใบไผ่ค่ะ นะคะ มาดู คำต่อมาค่ะ
มันไม่ชัดลมพัดต้องใบแก่ให้เหลียวหลัง
เยี่ยมมากเลยค่ะมาดูนะคะความหมายในภาษาตุรกีนะคะ Rüzgar yapraklarına dokunduğunda geriye bak ในภาษาไทยก็คือหันมองย้อนกลับไปเมื่อเห็นลมพัดต้องใบแก่นะคะใบแก่ในที่นี้ก็คือต้นแก่นั่นเองนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะมักจะเกิดนะคะในภาคอีสานนะคะ ทางภาคอีสานน่าจะเรียกต้นแก่แต่ว่าแต่แถวบ้านพี่โคราชเนี่ยเขาเรียกต้นสแก่นะคะหรือว่าใบสแก่นะคะ มาดูประโยคต่อมาค่ะ
ลมพัดต้องใบพร้าว ให้ดาวคืน
เยี่ยมใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ตะกี้นี้แปลให้ดาว
นะพูดเพราะนะคะ แล้วคำว่าด่าวคืนเนี่ยในภาษาอีสานนี่แปลว่าหวนกลับใช่ไหมคะ
อุ้ยไม่รู้เลย
ไม่หวนกลับ
อีสานอีสานนะ
มาดูความหมายในภาษาตุรกีนะคะ Rüzgar Hindistan cevizi yapraklarına dokunduğunda geriye bak นะคะคำนี้ก็หมายความว่าเมื่อเห็นลมพัดต้องใบมะพร้าวเมื่อไรก็ให้หวนกลับคืนมา เอาคราวนี้นะคะลองมาทวนพูดใหม่อีกครั้งค่ะ
ลมพัดต้องใบไผ่ให้เหลียวแล ลม เฮ้ยมันไม่ชัดลมพัดต้องใบแก่ให้เหลียวหลัง ลมพัดต้องใบพร้าว ให้ดาวคืน
เยี่ยมมากเลยค่ะ เพราะมากเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเนี่ยมาดูความหมายในภาษาไทยนะคะ แล้วก็คำความหมายนะคะในภาษาตุรกีนะคะ ซึ่งคำเหล่านี้นะเป็นการเขียนเปรียบเปรยเปรียบเทียบนะคะ ความรู้สึกของผู้ที่เขียนบทกวีนี้นะคะ ก็คือท่านดร.ปรีชาพินทองนะคะ ซึ่งท่านเป็นนักกวีอีสานนะคะ ซึ่ง ในภาษาอีสานนั้นเขาเรียกว่าคำผญา นะคะ เดี๋ยวมาดูความหมายนะ Bu atasözü bir adamın sevgilisine birbirlerinden uzaktayken birbirlerini düşünmelerini söylemesi benzetmesidir. Birbirinden ayrılmış sevenlerin rüzgar estiğinde birbirlerini hatırlamaları isteriz. ก็คือสรุปได้ว่านะคะ เป็นการเปรียบเปรยคำพูดของชายหนุ่มที่บอกกับคนรักว่า ขอให้คิดถึงกันเมื่อยามที่อยู่ไกลกันนะคะหรือว่ายามที่คนรักนั้นนะคะเมื่อเห็นลมพัดใบไม้ไหวก็ขอให้หวนคิดถึงกันคล้ายกับว่าเรานั้นนะคะก็ปรารถนาให้คนที่เรารักนั้นคิดถึงเราบ้างเมื่อยามที่นะคะเห็นลมนั้นพัดต้องใบไม้ไหวๆนะคะเป็นความรู้สึกนะคะของผู้ที่เขียนบทกวีนะคะคน สมัยก่อนๆนะคะนะเราไม่มีนะคะเครื่องมือสื่อสารที่ทันสมัยเราก็อาศัยนะคะ ธรรมชาตินะคะสิ่งเหล่านี้ กลายเป็นบทความกลายเป็นบทกวีในการเขียนถึงนะคะ ความรู้สึกนะคะความรักนะคะต่างๆนะคะ ต่อเราที่มีต่อใครคนใดคนหนึ่งค่ะ คือคนสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาแต่งเรื่องราวเนี่ยเขาก็จะเขียนเป็นบทกวี ขึ้นมาแล้วคือจะบอกรักสาวก็จะพูดตรงๆก็ไม่ได้
ค่ะ
ก็ใช้เป็นภาษากวีเป็นภาษาเปรียบเปรยเปรียบเทียบ นะได้ไหมคนสมัยก่อนก็เขียนบทกลจีบกันเนี่ยนะ ทีนี้ก็มีความหมายมาว่าเป็นคำสุภาษิตที่เปรียบเปรยสมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์ไม่มีเป็นทหารอยู่ชายแดนไกลโอ้คิดถึงคนรักนะถ้าเราคิดถึงกันก็ให้หันมองดูพระจันทร์นะ
พระจันทร์ดวงเดียวกัน
พระจันทร์ดวงเดียวกันถ้าเราคิดถึงกันนะที่เมื่อไรที่ฉันเห็นใบไม้สั่นไหว นะฮะแล้วเธอมองไปที่ใบไม้ที่สั่นไหวแสดงว่าเรายัง หัวใจเราตรงกันกำลังคิดถึงกันอยู่นะคนสมัยก่อนนะคิดดูนะเขามีปรัชญาแบบลึกซึ้ง ค่ะและนั่นก็คือในบางส่วนนะคะของสุภาษิตอีสานที่นำมาแปลนะคะ หากมีโอกาสนะคะก็จะนำเรื่องราวดีๆต่างๆนะคะเกี่ยวกับประเทศตุรกีนั้นนะคะมาเล่าสู่กันฟังนะคะแล้วไว้พบกันใหม่นะคะในโอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ